ຜູ້ບ່າວຢູ່ທາງນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຜູ້ບ່າວຂ້ອຍເດີຫັ້ນເດີ ລົງຢູທູບຫັ້ນຕິ. ຜູ້ບ່າວຜົວເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ຜູ້ບ່າວລູກຊາຍ ອັນນີ້ກັບຜູ້ສາວ ນ້ອງສາວອັນນີ້ນະ. ນີ້ບັນຍາກາດດ່ານມິດຕະພາບພີ່ນ້ອງ ການເຂົ້າອອກກະເລີ່ມມີແລ້ວນະ ຜູ້ຄົນກໍຫຼາຍຂຶ້ນ. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າທີ່ດ່ານມິດຕະພາບ ສາມາດເດີນທາງເຂົ້າອອກໄດ້ປົກກະຕິ. ດ້ານຂາເຂົ້າເນາະ ມາກົງກັນຂ້າມເບື້ອງນີ້ກໍຈະແມ່ນຂາອອກ ທາງໄປໄທພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຄຶກຄັກເນາະ. ສຳລັບດ່ານມິດຕະພາບເຮົາເນາະ ເປີດບໍລິການປົກກະຕິເນາະ. ສຳລັບຄົນລາວທີ່ຈະເດີນທາງໃນຊ່ວງເດືອນ 5 ຈົນຮອດທ້າຍເດືອນ 5 ເນາະ ຍັງບໍ່ທັນມີການປ່ຽນແປງເດີພີ່ນ້ອງ ຍັງໃຊ້ພາສປອດ ແຕ່ຕ້ອງລົງໄທແລນພາສເນາະ. ສຳລັບໄທແລນພາສນີ້ກໍສາມາດສອບຖາມໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສາມາດໂທມາສອບຖາມແສ່ວຄຳກໍໄດ້ເນາະ 9 ສອງໂຕ 14 ໂຕ ແລ້ວກໍ 56 ເນາະ. ຜູ້ໃດສົນໃຈຢາກເດີນທາງໄປໄທ ທີ່ວ່າ <coughs> ມີສະພາບການແນວໃດແດ່ຊີ້ນະ ມີການປ່ຽນແປງແລ້ວບໍ່ ສາມາດເດີນທາງເຂົ້າອອກໄດ້ປົກກະຕິແລ້ວບໍ່ຊີ້ນະ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາທາງແສ່ວຄຳໄດ້ເນາະ ສອບຖາມໄດ້ເນາະ ເພື່ອວ່າສະພາບການມັນອາດຈະປ່ຽນແປງເກີດຂຶ້ນ ເຮົາກໍຈະໄດ້ແຈ້ງການກັນເນາະ. ມັນໄປລັກກິນເຂົ້າຂ້ອຍແລ້ວ.
ยังมีอีกอยู่ในเป๊กก็จังบ่เฮ็ดเบิด เฮ็ดได้อีกคาบหนึ่ง หม้อน้อย
เครื่องหม้อน้อยพี่น้อง เราจะเฮ็ดลาบหม้อน้อย ลาบหม้อน้อยก็จะมีข่า บัวแดง หัวขิงไคซอย มะแข้ง ถั่วซอยพี่น้อง มะเขือซอย ผักบัวซอย หอมป้อมซอยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่าแส่วคำสิเฮ็ดแนวใด
ป้อนได้ที่หนึ่งนี่ก็ดี
มะเผ็ด
คนมันมีกำลังใจ
บัวแห้ง
บ่แม่นว่า
ผักบัวใบปิ้ง
จงไว้ใส่กันมาตำปูนเด้อ
ทุกอย่างจะปั่นเครื่องเนาะ ทั้งตำปูทั้งตำป่นพี่น้องเอ้ย นี่ปู เราจะเฮ็ดตำปูมื้อนี้ เมนูตำปูพร้อม ป่นปลาพี่น้อง ปลาดุกนา แซ่บๆ อันนี้มะเขือ
โลละ 70,000 ก็ซื้อ เฮ็ดมาโล 80,000
โอ้ my god โอ้ ไม้จิ้มแข้ว เห็นบ่ ตำรวมกันเลยเนาะ ตำโลกปกเป๊กโลดพี่น้องเอ้ย มันก็แซ่บ ตำพิถีพิถันหลายบ่แซ่บ
อยู่ป้าแตน ป้าแตนเขาเป็นเฮ็ดกินเอง
บ้านกกอกอ่ะ
บ้านอันนั้น บ้านน้ำเยี่ยม
ก็สิมาใจกลางพี่น้อง
หาพวกเจ้าหลาย
ปลาดุกภูเขาอันนี้พี่น้องเอ้ย
คือว่าสิกินหยัง
ก็จะแข็งๆ ได้หน่อยหนึ่ง
บ่สุกบ่เป๊ก ปลามันแข็ง บ่เปื่อยบ่
ปลามันบ่เปื่อย
แต่ก็ต้องอ้อมตนแดงนะ
เพราะว่าเป็นปลาดุกภูเขา
ก็ต้มจนน้ำแห้งเลย ต้มเหมือนใส่เติมน้ำเหมือนนั้นสองเทื่อ เทื่อหนึ่งบ่แม่นสองเทื่อ เทื่อหนึ่ง
ใจกลางก่อนเด้อ
แต่ปลามันเปื่อย มันเปื่อยนะ อันนี้ปลาดุกอีหยังวะ แข็งๆ
ปลาดุกเอ็น ปลาดุกภูเขากันยังวะ เอื้อยเพิ่นบ่ฮู้จักว่าปลาดุกหยัง ซื้อมาได้จั่งใดบ่ฮู้ว่าปลาดุกหยัง
เป็นของอันนั้นอยู่ว่าปลาดุกอันนี้
พอก่อน
ปลาดุก
เอา กระทอกข้างนี้ไปสักตัว ໝໍ້ນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ໝໍ້ນ້ອຍ ໝໍ້ນ້ອຍ ໝໍ້ນ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນໝໍ້ຂ້ອຍລະ ໝໍ້ນ້ອຍ ໝໍ້ນ້ອຍ. ໂອ້ໂຫ ເອົາກ້າງໄປໃສ່ໄດ້ໄງ? ຕົ້ມເຂົ້າຈ້ະ.
ເປະ ມັນກໍບໍ່ເວົ້າສວນກັບເນາະ ນ້ອງນຳວ່າຊິ.
ຈ້າ ລອງປອງແປງ ລອງຕົກປະ ก็จะเติมน้ำ เราจะใส่เนื้อปลาเข้าไป เนื้อปลาที่เราใส่แล้ว เราก็จะใส่ลงไปเนาะ ก็จะตำล็อกป๊อกแป๊กพี่น้องเอ้ย ก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลาต้มไป ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍຈະໄດ້ປົ່ນປາແຊບໆ.
มันสิมาเผาๆ รักษาตัวยากขึ้น
ก็จะมา อุ๊ย ไข่
เห็นมือ เห็นมือ
ไข่ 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 บ่ใส่
กะปูนี่เค็มหรือจาง ใครได้ชิมบ่
จาง เราก็จะใส่น้ำหม้อน้อยลงไปเลย ลาบหม้อน้อย สไตล์แส่วคำ คนขี้คร้านตามเคย ก็จะมาใส่เครื่องประกอบ บาดเดียวเลยเนาะพี่น้องเอ้ย คนขี้คร้านเฮ็ดก็ลงบาดเดียวเลยนะ
รอจักหน่อยได้บักหำเด้อ เอาของบ่
ลาบหม้อน้อย เนี่ย ก็จะมาซิมรสชาติ
มือเห็นมือบ่เลย
ซิมก่อน แน่นตึงๆ แล้วพี่น้องเอ้ย สังเกต โอ้ เป็นเลย สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เรียบร้อย
แส่วคำ family
แส่วคำ family คนขี้คร้าน เป็นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ลาบหม้อน้อย
อันนี้เอาไปเลยนะเนี่ย
เอาเพิ่นลืมตำอันบ่เบิ่งตำอัน
ตำแจ่วกะปู ฝีมือคุณยาย ยายเมื่อยแล้ว <laughs> คือมาฮือคักแท้ล่ะยาย
เมื่อยอยู่นั่นล่ะ ทำลายมันบ่เละ
ได้ยินว่า ยายแฮงเมื่อยไปอีกแม่นบ่
เว้าซื่อยาย
เราบ่ได้เป็นคุณยายเด้อ เราเป็นผู้สาวอยู่
สาวแหละ เขาหักข่มเหงข้อย
สาวใต้สาวเหนือ
ข่มเหงข้อย ข้อยเนี่ย
ป่นปลาพี่น้อง ลวกผัก มีผักขม มีหน่อข่า มีผักปังพี่น้อง หอมสองสีเนาะ หอมขาวกับหอมม่วง แล้วก็มีลาบหม้อน้อย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินนำกัน เตรียมลงมือแล้วเนาะพี่น้อง พุ้นนะพี่น้องเอ้ย เหนียวๆ เป็นยาเย็นเนาะพี่น้อง สำหรับหมอน้อย วิชาเฮ็ดลาบหมอน้อยนี่แม่ให้มา สมัยยังน้อย พ่อแม่แหละเฮ็ดให้กิน
ย่านได้จังซี่แล้วก็ได้
กินกับผู้สาว
ผู้สาวน้อย
ผู้สาวน้อยครึ่ง
ครึ่งอายุคน
แจ่วกะปู แซ่บๆ
สิบบาท
สูตรคุณยาย คุณยายตำก็บ่ค่อยแหลก เพราะว่าคุณยายแข้ว
เป็นไงบ้าง
เป็นจั่งใด
จางนิดนึง แซ่บอยู่
นี่คุณยาย คุณยายจ๋า อันนี้คุณยายกับคุณหลาน สวยๆ กินด้วยกัน
โอ้ เป็นอันตอนดีเนาะ อ่อนเนาะ แซ่บเลย
ถ้าเค็ม
มันจางหน่อยนึง แต่กับคนปลาให้ตักใส่
สองสาวกินเค็ม หนึ่งสาวกินจาง
อยู่นำเดียวได้อยู่